โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วเนาะ เป็น EP ที่ 5 EP ที่ 5 นะคะ แล้วก็จะยังอยู่ในเรื่องของ Moment ค่ะ แต่ว่าจะเป็นโจทย์ที่แบบอาจจะซับซ้อนขึ้นมานิดหน่อยนะคะ โดยนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ 3 แล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูโจทย์กันค่ะ ก็คือเขากำหนดจุดหมุนว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะทุกคนขออภัยค่ะ เขากำหนดจุดหมุนนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยให้เราหาแรงก่อนว่าแรงอยู่ไหน อ่ะ แรงอยู่ตรงนี้ค่ะ ปุ๊บ โอ้โห มันยังไม่อยู่ในแนวแกน x หรือแกน y เลย ก็ให้เราแตกแรงค่ะ ให้แตกแรงเข้าวัตถุเนาะ เพราะว่าแนวแรงมันมาฝั่งนี้ ก็ให้แตกแรงเข้าวัตถุเลยค่ะ อันนี้เรามาดูกันว่าเป็น cos หรือว่า sin ค่ะ อันนี้อยู่ตรงนี้เนาะ ชิดมุมเป็น cos ก็เป็น 120 cos 30 ค่ะ อันนี้ไกลมุมก็เป็น sin ก็คือ 120 sin 30 เนาะ อันนี้เป็น f อะไรคะ f y เพราะว่ามาในแนวแกน y ค่ะ แต่นี้เป็น f x ใช่ไหม เพราะมาในแนวแกน x อ่ะ เราเจอแรงแล้ว ต่อไปให้เรามาหาตัวระยะทางหรือว่า d นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาหาของ fy กันก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่า fy เราก็ต้องหา dx dx อยู่ตรงไหน แรงของเรานะคะ เริ่มจากตรงนี้ค่ะ เริ่มจะไปหาจุดหมุนตรงนี้เนาะ อ่ะเขากำหนดมาให้แล้วค่ะว่าคือ 11 นิ้วนะคะ ก็จะเป็น d2 ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือ d2 ของเราก็คือเป็น dx นั่นเอง แล้วก็ต่อไปให้ดูตาม fx นะคะ แสดงว่าก็ต้องหา dy fx ของเราอยู่ตรงนี้ แต่ว่าจุดหมุนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มานับค่ะ ก็คือจากนี่ถึงนี่ เขาก็กำหนดมาให้แล้วว่าคือ 1.5 ก็เป็น d1 d1 ก็คือเป็น dy นั่นเองค่ะ พอเราได้หมดแล้วเนาะว่า f อยู่ตรงไหน d อยู่ตรงไหนเนี่ย ต่อไปนะคะ ก็ให้เรามาทำกำหนดว่าจะให้อันไหนเป็นบวก อันไหนเป็นลบนะคะ โดยข้อนี้เนี่ยเราจะกำหนดว่า CCW หรือว่าทวนเข็มเนี่ยให้เป็นบวกเนาะ ให้เรามาดูทิศกันค่ะ อันแรกนะคะ เรามาดูตามแนวแกน x ก่อนละกัน fx d1 fx ค่ะ ของ fx ของเราก็คือตรงไหนเอ่ย เนี่ย fx ก็คือตรงนี้ แสดงว่าคูณอยู่กับ d1 ก็คือ dy เมื่อกี้ก็เป็น 120 sin 30 คูณ 1.5 อ่ะ เรากำหนดว่าเป็นทวนใช่ไหม เรามาดูว่ามันไปทวนหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็คือแรงของเราเนี่ยก็จะไปแบบฟุบไปฝั่งนี้ค่ะ ก็คือกำลังจะไปหาจุดหมุน แสดงว่าอันนี้มันไปทวนเข็มก็คือเป็นบวกถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ก็ตามแนวแกน y ต่อก็คือ fy เนาะ fy เมื่อกี้เราคูณกับ d2 หรือว่า dx เนาะ ก็จะเป็น 120 cos 30 คูณ 11 แล้วก็ดูว่ามันมาในแนวไหน มันมาแบบนี้เหมือนกันค่ะ เป็นทวนเหมือนกัน ทวนก็คือเป็นบวก อ่ะ ก็ได้สมการมาแล้วค่ะแบบนี้ ไม่ใช่สมการก็คือได้ตัวเลขมาแล้วเนาะ ก็ให้เรากดเครื่องคิดเลขค่ะ ว่าได้เท่าไหร่ อันนี้ก้อนนี้ได้ 90 นะคะ ก้อนนี้ได้ 1,143.15 เอามาบวกกัน สุดท้ายได้ 1,233.15 ปอนด์คูณนิ้วเนาะ แต่ว่าเหมือนโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาอยากได้ในหน่วยของฟุตอะค่ะ ก็ให้เราเปลี่ยนนะคะ โดยฟุต โดยเราเปลี่ยนก็คือ 1 ฟุตก็คือ 1 ส่วนด้วย 12 นิ้ว แล้วก็เอาไปคูณกับค่าที่เราได้ค่ะ อย่าลืมเอาหน่วยมาด้วยนะ แล้วก็ตัดนิ้วตัดหน่วยนิ้วไปนะคะ ปุ๊บปุ๊บ สุดท้ายก็จะได้เท่ากับ 102.76 ปอนด์คูณด้วยฟุตนั่นเองค่ะ ข้อนี้เสร็จไม่ได้ยากใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วเนาะ ข้อนี้เนี่ยอาจจะเพิ่มแบบ advance เข้ามานิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก ก็ยังคล้ายเดิมเลย แต่ว่าอาจจะเพิ่มมาอะไรนิดหน่อยตามอีก 3 ข้อข้างหน้า อีก 3 ข้อที่เราทำไปเนาะ อ่ะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้ค่ะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาให้แรงเรามานะคะ ก็คือเนี่ย ก็คือเป็น 20 ขออนุญาตเปลี่ยนปากกาเนาะ ให้มันเห็นชัดมากขึ้นนะคะ ไปค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ แรงที่เขากำหนดมาให้ก็คือ F ของเรามันอยู่ตรงนี้ ซึ่ง F อ่ะมันยังไม่ได้อยู่ตามแนวแกน x หรือแกน y เลย ก็ให้เราแตกแรงไว้ก่อนค่ะ ก็คือแตกแรงตามแนวแกน y แล้วก็แตกแรงตามแนวแกน x เนาะ แกน y ของเรานะคะ ก็จะได้เป็น 10 ไซน์ 20 แล้วก็เพราะว่ามันอยู่ไกลมุมเนาะ มุมอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาดู fx ค่ะ fx ก็คืออยู่ตรงนี้ก็จะเป็น cos เพราะว่าชิดมุมก็คือเป็น f cos 20 นะคะ พอเราได้ค่า f แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องมาดูค่า d ก่อนเนาะ อ่ะ เราหาค่า dy ก่อนละกัน เพราะว่า fx ของเราเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ แล้วก็วัดจาก fx ปุ๊บ จะไปอยู่ที่จุดหมุน เขากำหนดจุดหมุนตรงนี้นะคะแสดงว่าจุดหมุนของเราอยู่ตรงนี้ ในการหา dy อ่ะ เราไม่เพียงแค่ว่าจะเอา dy มาถึงตรงนี้ ไม่ใช่ค่ะ เราต้องไปบวก 37.5 ด้วยเนาะ เพราะยังไงอ่ะ มันก็ต้องไปหาจุดหมุนที่อยู่ด้านล่างนั่นอีกค่ะ dy หายังไง dy เขากำหนดมาให้ไหม เขาไม่ได้กำหนดอะไรมาให้เลย แต่เรายังจำพวกตรีโกณได้ไหมคะ เพราะว่าข้อนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหาจากตรีโกณได้ค่ะ อ่ะ ให้เราลองมองดูเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมดูปุ๊บปุ๊บ นี่เราก็เจอมุม 60 อยู่ตรงนี้เนาะ มุม 60 ที่เขากำหนดมาให้ เราดูปุ๊บ ตรงนี้เป็นมุมฉากใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงข้ามมุมฉากเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ตามตรีโกณอ่ะ ก็คือเป็นด้านฉาก แต่ถ้าอยู่ ตรงข้ามกับมุมที่เราสนใจก็คือ 60 เนี่ย ก็คือเขาจะเรียกว่าข้าม แต่ถ้ามันอยู่ชิดกับมุมที่เราสนใจเขาจะเรียกว่าชิดนั่นเอง เหมือนข้อนี้เนี่ยเราจะหาตัวแปรก็คือ dy ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูค่ะว่าเราจะหายังไงเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยนตัวแปรนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวแปรนิดหน่อย ตรงนี้ค่ะเรามาดูค่ะว่าจะได้อะไรนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนตัวแปรนิดหน่อยเนาะ เรามาดูกันค่ะว่า dy ของเราเนี่ยคือเท่าไหร่ค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวแปรนิดหน่อยค่ะ อ่ะ เรามาดูค่ะ เรายังจำค่าไซน์ได้ไหมใครยังจำค่าไซน์ได้บ้าง ไซน์เนี่ยมาจากอะไรเอ่ย มาจากข้ามส่วนฉากเนาะ ตามตรีโกณใช่ไหมคะ เรามาดูสามเหลี่ยมตัวนี้เลยค่ะว่าข้ามก็คือข้ามมุม ก็คือเป็น dy ของเรานั่นเอง แล้วก็ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากก็คือเป็น 250 ตามจุดกำหนดมาแล้ว แล้วก็เขียนเลยค่ะว่าไซน์60 ข้ามคือ dy ส่วนด้วยฉากก็คือ 250 แล้วก็ต่อไปก็ให้ย้ายข้างเนาะก็เอา250 ขึ้นไปด้านบนสุดท้าย dy ของเราก็คือจะได้เป็น 250 ไซน์60 เท่ากับ dy อ่ะ ให้เราแก้นิดนึงเนาะ อาจจะแบบ กลัวเพื่อนๆสับสนนะคะ ให้เราแก้นิดหน่อยเนาะ แก้นิดนึงค่ะ อันนี้เป็น dx โอเค อ่ะ พอเราได้ dy ของเราก็คือเป็น 250 sin 60 เนาะ ต่อไปเรามาเจอ dx ต่อ dx ปุ๊บ อ้าว เราดู dx เขาก็ไม่ได้กำหนดมาให้เหมือนกัน แต่เราสามารถหาได้จากเหมือน dy ได้เลยค่ะ dx เนี่ยเราก็หาจากที่เราหาเมื่อกี้เลยเนาะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ ก็คือ fy ของเราเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้ แสดงว่า อยู่ตรงนี้ แล้วก็กำลังจะไปหา d อะไรเอ่ย กำลังจะไปหาอะไรนะคะกำลังจะไปหาจุดหมุน ซึ่งอยู่ตรงนี้ เนี่ย จุดหมุนตรงนี้ แสดงว่า dx ของเราก็ต้องหาแนวแกน x เนาะ ซึ่งแนวแกน x อ่ะ มันอยู่ติดกับมุม แสดงว่ามันก็เป็นชิดนั่นเอง ก็หาเหมือนเดิมเลยค่ะ ชิดส่วนฉาก ชิดส่วนฉากคืออะไรนะ คือ cos นั่นเอง ก็ข้อนี้นะคะ ก็ย้ายข้างปกติเลย สุดท้าย dx ของเราก็จะได้เป็น 250 cos 60 นั่นเอง อ่ะ พอเราได้ dx กับ dy ได้ fx fy จบแล้ว ก็ให้เรามาขึ้น Moment เลยค่ะ เรามาขึ้น Moment ได้เลยเนาะ แล้วก็กำหนดด้วยนะว่าจะเอาแบบทวนเป็นอะไรตามเป็นอะไรนะคะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยให้เรากำหนดอะไรเป็นอะไรดีคะ ให้เรากำหนดเป็นทวนเนาะ ทวนให้เป็นบวกแล้วกันนะคะ ทวนให้เป็นบวกค่ะ แล้วก็ตามเนี่ยให้เป็นลบเนาะ อ่ะ เรามาดูอันแรกค่ะ อันแรกเนี่ยเรากำหนดมาเป็น fx ไว้ก่อนละกัน fx ก็จะต้องคู่กับ dy dy ของเราที่เราหาเมื่อกี้ได้เป็น 250 sin 60 ก็ใส่เลย อย่าลืมบวก 37.5 ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่บวกเนี่ยผิดไปเลยนะ ต้องบวก 37.5 ด้วย แล้วก็ต่อไปค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า fy ของเราเนี่ยจะอยู่แบบไปทวนหรือว่าตามเนาะ อ่ะ มันไปแบบนี้ค่ะ มันไปฟิวลงมาแบบนี้กำลังจะไปหาจุดหมุนแสดงว่าก็เป็นเนี่ย มันจะไปแบบนี้ค่ะ ฟิวลงมาแบบนี้ มันทวนใช่ไหมคะ ก็ทวนเรากำหนดมาเป็นบวกเนาะ ก็ใส่บวกไป แล้วก็เอา fy ก็คือ 10 sin 20 คูณกับเราหาแล้ว dx เมื่อกี้ก็เป็น 250 cos 60 ก็ใส่ไปเลย กดเครื่องคิดเลขค่ะ สุดท้ายได้เป็นเท่าไหร่คะ เอามาบวกกันจะได้เป็น 2,812.58 นิวตันคูณมิลลิเมตร แต่เราอยากได้ในหน่วยเมตร เราก็แปลงหน่วยค่ะให้เป็น 2.281 2.81 ขออภัยค่ะ 2.81 นิวตันคูณเมตรนั่นเอง เสร็จแล้วค่ะข้อนี้มาเช็คว่าถูกไหม อ้าว ตามกับที่เขากำหนดมาเลยตาม แล้วก็เวลาตอบอะค่ะ ก็คือให้เราตอบทั้งแนวเราได้เท่าไหร่แล้วก็ตอบว่ามันจะไปในแนวทิศทางไหนนั่นเองค่ะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับติดตามนะคะ ถ้าเกิดว่าหากมีข้อที่แบบอยากให้แนะนำตรงไหนเนี่ย สามารถพิมพ์แนะนำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบให้ปรับปรุงตรงไหน หรือว่าอยากให้สอนเรื่องอะไรเพิ่มขึ้น หรือว่ายังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับฟังทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ